สวัสดีจ้าพี่น้อง ที่เขามาชมทางช่องยายจื้นลำเพลิน Official เสียงแตกแซวๆเพิ่นพากันเฮ็ดหยัง ฮะเด็กน้อยไปหยังเนี่ย โอ้ เด็กน้อยสิ สิไต่เสียกไต่เล่า
บอกว่าจับดี
อันเสียงห้องแตกแซวๆเพิ่นเฮ็ดอีหยัง ฮะ ไปหยังเนอกบาดนี่
ไปมันสั้นนะพยานนึกว่าไหม
ขึ้นไปโลดมันบ่นั่นดอก
มึงแม่บักไอ้แม่บักไอ้กำลังกำลังสิหากินแผนสูง
ขึ้นไปก็แน่ทอด
เอา
ไป
ผาดโผนพี่น้องหวาดเสียวและตื่นเต้นคลิปนี่ หวาดเสียวและตื่นเต้น
สองห้างเลยบอกโอ้ห้างหนึ่งเนี่ยห้างอยู่ทั้งต่ำ
เมืองที่ละพี่น้อง
ห้างนั้นได้ได้ฟ้าเบาได้ทัด
ต่อสาว
แม่เลย
สูงปานใดก็ขึ้นได้พี่น้อง สูงปานใดก็เอาให้ได้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น เออมีการเอื้ออยู่ข้างล่างเอา เอา เป็นไงพี่น้องใส่ละห้างมันน่ะ โอ้
ก็กระตาบ่เทียงมาไหวเนาะ
เที่ยงอยู่พูดอ่ะพูดอ่ะใครได้หลายพูดอ่ะ
จากจากลงระบาด
เอาเอาพี่น้องเอา
ขึ้นละ
เขาเขาใกล้ก็บ่ได้สะเต็มเดินอยู่
หัวขวนเดี๋ยวมันสิได้
โอ้ ห้างใหญ่อยู่พี่น้อง ที่พี่น้องเราเห็นน่ะบ่บ่แม่นห้างบ่แม่นห้างมดแดงเด้อกระตาเด้อหั่นเด้อ เอา
โอ้ยอยู่ซื่อเนี่ยนะ
โอ้โอ้ปานนั้นเราบ่ลูกโดดตาไปเลยเลยบัด
ตามธรรมดาได้ยินแต่ว่าขึ้นกกโปกกว่าไปหาแง่ไข่มดแดงอันนี้
ๆตกลงมาลูกบุตร
อันนี้ขึ้นทางแดงขึ้นทางขึ้นขึ้นทางน้ำเงิน
ต้องต้องต้อง
เฮ้ย บ่ไหวแล้วเอาเอา เอา
อยู่กระจำเป็นตัว
เอา
อยู่แต่หัวข่อยพี่
เอา
เอากระตาลงในบัน
เอามันเอากระตาขวมเด้อบัด
ซ้อมนั่นละ
โอ้โอ้
จะไปด้วย
โอ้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 กระตาขวมกระตาขวมกระตาขวม
ไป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 เก็บไปเก็บ
เอาลุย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 
เอาเอา เอาเอา
บ่ลงมาทั้งทีเนาะ
เอาเอา เอาเออ เอาฟงออกแล้วบัดนี้ทีมแห้งไร
ออกเกือบออกหมดเลยทิมไปสาวมันก็ดงหลุดตัวเนาะ ออดแม่มันนี่เว้ย เจ็บบ่ได้บ่ถึงเจ้า
ลูกยังคือว่างเช่นนี้
ทีม ทีมแห้งไร ไข่มดแดงฟงออกจากกระตาแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอก
ห้างนับไหม
ใครสิมาเก็บได้หันเนี่ย
เก็บลงมาเจ้า
มาเก็บหัวหามละ
มันมีอย่างเงี้ยในกระตาน่ะ
เฮ้ย เสียดายเสียดายเก็บเอาเก็บเอา
นั่นเก็บลงด้วย พูดน่ะขาวกลากดู
มาเก็บเอาหัวหามละ
โอ้ยแย่ยากๆนะ
เนี่ยที่หยัง
เออแม่นอยู่
เพี่ยเพี่ยมาเอาห้างใหม่ดิ
อืม อันนี้ก็
ห้างหน่อยๆตำๆนี่
ว่าแล้วแกจะจับเต่ามา
พิมพ์จับสาวนี่ทิมไปคนนั้นก็ดงหล่นตัวเนาะ
อืม
มันหยิบตาเลยข่อยอยู่ว่าเป็นลูกลูกกินสาวมันว่า
กัดแผลกูแล้วบ่
เอาไม่หอดนักฟุตบอลมาตึ้ม
เขาบ่สูงว่ะ
บรรยากาศอยู่ทงหน้าพี่น้อง อยากกินไข่มดแดงกัน เอาอยู่น้ำต้นไม้ต้นไรนี่ล่ะ พูดนะโอ้
โอ้ตามผู้ว่า
ไปไปเบิ่งพี่น้อง แง่มาแล้วเป็นยังไงไข่ใหญ่บ่อยู่ในกระตา ไหวบ่มีซ้ำ ในกระตาบ่มีอยู่ไสพี่น้องพวนกองอยู่ดินพุ่นบาด
วาย
เอ้า ไปอันแง่มาแล้วแทนที่สิได้อยู่ในกระตาพี่น้องเอ้ยแง่มาเทถิ่มซ้ำบาดนี่ เฮ็ดจังไดบาดทั้งเสียดายทั้งอยากได้เอาทั้งญาติมดกัดบาดนี่
มึงมาแตกดู
ไปเข้าไป
มึงมาดิ มึงดิมึงดิ
เข้าไปเก็บนี่นี่อย่าบอกอย่าบอกมดสิกัด
ให้หมดดิบุ้ย เฮีย
โอ้ ให้แม่มันไต่หนีซะก่อนจังมาเอาว่าซั่นเพิ่นว่า ยังบ่บุไก่มากินก่อนที่ไดบุบัด เอ้ยพี่น้อง นี่คือความ
ท่านไปเบิ้งเลยดิแตกดู
คือความผิดหวัง เอาสิแย่อีกห้างต่อไป
ไปเบิ้งเลยดิแตก
นี่ไม่ได้ว่าสองคนนี้ไปเหยียบเด้อ
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อมดกัดเด้อ
ไปเหยียบหนีหนีให้มันไตออก
อ๋อก็มาเป็นแต่มีอย่างแค่ห้างเนี่ยก็เป็นเบาๆสั่น
มันเฮ็ดไม่บ่บ่อยมัน
ตาทิศ
เออ
เฮ็ดไม่บ่บ่อย
ตาทิศ
นี่บ่
ทิศ
นี่บ่ยายแก้ว
บ่บ่บ่โอ้มีอยู่มีอยู่
มึงอันนี้ดู
มีอยู่ ผู้เดียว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 ผู้ยาวๆลงผู้น่ะ
เออ
พ่อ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 
มันคือถือตาว่ะ ตาเป็นนักผู้ตาบ่อันนั้นตัว
คือบ่เฮ็ดถุงปุ๋ยคือมือนั่น
ไม่สาวมันบ่ดีตาบ่ดี
อิหยัง
บ่เข้าตาเนาะยายแก้วเนาะ
อืม
อืม ตาบ่ดีตั้งตาบ่ดี ตาบ่อัน ตาเป็นไง
ถ้าโอ้ยครูถิ่มเบิดละพุ่นน่ะมีแต่เม็ดใหญ่ๆมีตั้งแต่อัน
เสียดายเนาะ
ไข่ใหญ่
เล็กน้อยมื้อนี้ไปอ่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ยครูถิ่มเบิดแล้ว
แต่ยังจังบ่เข้ากับตาหันคือเงือดกับตาแท้
บู๊ว่ามันเหยียบเสมอเนี่ย
อย่าไปเหยียบเด้อ โอ้ย
ตายตายมันตายอย่างนี้ก่อนโอ้ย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 สิกัดแผลกูอีกแล้ว
ลกมัน แม่นนะคะดาบนี่ ดาบ
พ่อได้ใส่ต้มปลาบ่ล่ะ
ดาบฮะ
โอ้เด็ดแล้วเนาะ
ดาบ รถเป็นเลย้
โอ ยเฮ็ดจังไรมันกระตากโอ้ยมันบ่อยู่เข้ากระตาต้องมันขูออกเบิดนั่นน่ะ
เขากระตามันปากกาตังยังยังวะ นี่ละบ่อยให้ห้างมันพอดีนะมิตะไคร่ บ่เป็นแม่เป็นเด้อ
มีแต่แม่ผากแม่ใหญ่โอ้แม่ยะแม่นางแม่
เออ
ผัด เจ๊ดูสิ
ใช่คุณชอบมั้ย
ไอ้บ้าไอ้บ้าข้าวไปตัก
ยิงใส่
พี่น้องผู้แง่ อืม แม่บักไอ้เป็นผู้แง่ พ่อบักไอ้เป็นผู้ไทย เอาบาดนี้
ไม่อยากไปไหนเนี่ย
นั่น
เพราะว่าบ่ได้ดอกมาสิกัด
เจ้าก็ว่าอันข่อยเฮ็ดเฮียอีกบาดนี้
เออ
เอาลงมาเอาไปกายใส่รถผุนไว้ เอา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 ความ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 โอ้ยว่ามันหมองไฟลงพี่น้อง เดี๋ยวจังมาเล่มเอาอยู่หม่องมันเฮียนี่
มาเอาดอก
โอ้ยอย่าว่าเสียดาย
มันหาดมันถือกี่ดีแล้วมันหาด
ห่วยไปล้าง
มันได้หลายอยู่เท่า
เอาไปล้างน้ำเนาะ
มันได้หลายอยู่
ให้พี่น้องไปเบิ้ง
มันได้อยู่
อืมโอ้ ได้หลายก็ตัวอันมันเฮียตัวนี้ห้างน้อยๆนี่
เออ
แม่นางแล้วก็มีไข่ตึงน้ำ
ได้หลายอยู่
อันเรียกไว้ในเด้อมืออื่นห้าอยากไปซิดเบ็ดเด้อ
บ่เลือกบ่เลิกดอกนี่ใจแกงปลาเบิด
บ่ เออเดี๋ยวจะไปแง่ไหมเอาขี้กระเดียนบ่ไปซิดเบ็ดน่ะ
เอาหางมันมียายแก้ว
หลายก็หลายก็ขวมทิมอยู่ห้างนี่
บอกแม่เอาของคู่ไปก่อนเนี่ย
ร้ายก็ควมถิ่มอยู่เตี้ย
อืมพี่น้องแง่แล้ว ถึงแม่เป่งถึงยังใส่ต้มป่ามือแรงโอ้ย ปลาคอใหญ่ซื้อมาแล้วพี่น้อง
โอ้ยเสียดายห้างตรงนี้นะเพื่อน
เสียดายตัว โอ้ย มันก็เฝ้าไข่มาเนาะจักที่ว่าจังได บ่มีดินได้ล่ะอยู่นี่มีตั้งแต่อัน
เออขี้เห็นน่ะพ่อก็เอาไปห้อนเรา
ก้อนขี้หิน
มันสิแตกบ่หั่นนะ
อุ้ยอย่าเอาเทาเอาลวด
จะได้เอาไปห้อนใส่บิง
โอ้ย แตกแตกเบิด
ตางมันถอนจะหามกิน อะไรใครก็ไม่กิน
อยู่ต้นดูมีบ่แต่ก็คือต้นดูคือมี
เออ หูหูแล้วพี่น้องเป็นหยังเขาเจ้าคือบ่เอา หูแล้วเออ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 
ต้นมะม่วงต้นนั้นสิถึงบ่วะ
ตื้มกัน
บ่
โอ้ยโอ้ยเท่าลูกเห็นใครไหม หูแล้วว่าเป็นหยังเขาเจ้าบ่ไปเก็บเอา หูแล้วหูแล้วมันกัดเออเออ
นี่ทำไมหัน
อ่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ไว้สมิละมดแดงกัดแล้วจะพ่อพ่อกันอีกคลิปต่อไป เออกินเชียงในคนละไปเด้อ เออเออเออ ขอบคุณนะพี่น้องที่เขามาติดตามชมทั้งช่องยายจืนลำเพลิน OFFiCIAL กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเด้อจ้าขอบคุณครับขอบคุณค่ะแจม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 